สามารถไปบริจาคโลหิตได้ตามสถานที่ต่างๆนะครับของทางราชการเชิญชวนพี่น้องประชาชนสามารถรับฟังข่าวสารของสำนักงานสลากกินแบ่งได้จากทางเว็บไซต์นะครับแล้วก็ทางไลน์ แล้วก็ทางสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีแล้วก็อมรินทร์ทีวีนะครับซึ่งเป็นสถานีที่ติดตามกิจกรรมต่างๆของสำนักงานโดยตลอดนะครับสามารถติดตามข่าวได้ตลอดเวลานะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อจามรีค่ะ เป็นผู้รับซื้อสลากค่ะ วันนี้มาขึ้นเงินที่กองสลาก ปกติแล้วก็คือถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็อยากให้ มาช่วยกันบริจาคโลหิต คือเมื่อกี้มีพี่ข้างๆค่ะเขาบอกวันนี้วันเกิดเขาเขายังบอกว่าเนี่ยทำบุญไม่เสียค่าใช้จ่ายเลย อย่างเงี้ยก็คือ ดีนะคะเราก็เห็น
ค่ะและนี่ก็คืออีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะที่ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้จัดขึ้นเพื่อนำไปเป็นการสร้างประโยชน์ให้แก่สังคมค่ะ